เจ้านะ
ครับ
เมื่อกี้ที่
ไม่ต้องร้องไห้พี่ไม่ต้องร้องไห้
ก่อนที่จะมาอธิษฐานตรงเนี้ย ผมปวดหัวไหล่ปวดข้ออย่างเงี้ย เมื่อกี้ที่ร้องเพลงนมัสการ
อ๋อ
ผมก็อธิษฐานพระเจ้าว่าพระเจ้าวันนี้ลูกปวดบ่าปวดไหล่มากนะตอนนี้ ขอบคุณพระเจ้านะ พระเจ้าก็แตะนะ แต่ให้อาจารย์กิตมาจับผมอะมาแตะหลังผม
เออ
อาการที่ปวดผมมาหาย
เอเมน
ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าทำการอัศจรรย์ทันทีเลย
ไม่ใช่อาจารย์กิตพระเจ้า
เออ
ที่แบบปวดมากอ่ะ อธิษฐานพระเจ้าว่าโอ้ลูกปวดมาก อยู่ๆมันปวด เพราะว่าวันนี้ทำงานทั้งวันไง
ทั้งวันครับทำงานทั้งวันล้าแขนครับ
อ่าทำงานทั้งวันล้า ก็ร้องนมัสการไปด้วยใจก็นมัสการแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าไปด้วย พระเจ้าแตะเลยพี่กิตมาลูบหลังมาแตะข้างหลัง
เออ
จากที่อาการเจ็บปวดอยู่นั้นน่ะมันหายเลย
เออ
ขอบคุณพระเจ้า
ก็ขอบคุณพระเจ้าครับ
เห็นไหมครับ
ทันทีเลยอ่ะ
มือของพระเจ้าผ่านใครก็ได้
ใช่ครับโอเคโอเค
เดี๋ยวจะฟังเรื่องนี้พอดี พกมาอีกรูปแบบหนึ่งโอ้โหเดี๋ยวเชื่อนะครับอ่ะอีกสักคนหนึ่ง